ดกยุ่งจ้ะ สิ 6 โมงเลยนะจ้ะ ยังมืดอยู่จ้ะ ดอกแรกเลยจ้ะนี่ สวัสดีจ้า ยายเอ็มพาเลาะจ้ะ เลาะหาเห็ดตามเคยล่ะ พิกัดหมายเก่าหมายเดิมเด้อจ้ะ บ้านหนองเม็กจ้ะ ตำบลนกขา อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า ไปลุ้นต่อกับยายจ้ะ ดอกแรกของยายจ้ะ เป็นเผิ้งเขาแคนเด้อจ้ะพี่น้อง งามๆ จ้ะ นี่จ้ะ เห็ดกอจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ งามๆ จ้ะพี่น้อง พ้อจุ่มหนึ่งจ้ะ เป็นละโงกขาวจุ่มหนึ่งจ้ะพี่น้อง งามอยู่จ้ะ เบิ่งแน่พี่น้อง แดงขาลาย ทำไมดอกใหญ่แท้ <laughs> โอ้ ยายก็เมื่อย สองบานจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ย ดอกเพิ่นเนาะพี่น้อง คือบ่สมบูรณ์นี่จ้ะ พ้อสี่บานจ้า นี่จ้ะ สี่บานเด้อจ้ะ จูมเพิ่นไปสายเบิดเนาะจ้ะพี่น้อง บานหนึ่งจ้ะพี่น้อง งามอยู่จ้ะ หากมีดอกเดียวจ้ะ นี่จ้ะนี่ เผิ้งไข่ดอกหนึ่งจ้ะ พ้อดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดกอจ้ะ งามอยู่จ้ะ พ้อสามบานจ้ะ บานหนึ่งจ้ะพี่น้อง จักสิว่าจั่งใด เห็ดก็ได้ ยายยอมแล้วล่ะ เห็ดปีนี้ นี่จ้ะ บานหนึ่ง จ้ะ โอ้ย พี่น้อง ยายพ้อดอกหนึ่งจ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่ มาจอบเบิ่งไปซั่นละจ้ะพี่น้อง แต่ละมื้อละเว็นเนาะจ้ะ อู้ย จ้า จ้า เบิ่งแหน่พุ้น ไปตาแกงแซ่บบ่จ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่พุ้น นุ่มเด้จ้ะ ดอกที่สองจ้ะพี่น้อง ไม่ใช่นี่ งามอยู่จ้ะ แต่อันแมงกินขาเพิ่นจ้ะ ดอกสองจ้ะ ดอกหนึ่งจ้าปู มันงามเด้อจ้ะ ออกบ่หลายดอกจ้ะ เพิ่นก็ออกคือจั่งซั่นล่ะจ้ะ ออกเล็กๆน้อยๆไปจ้ะ งามแฮงจ้ะพี่น้อง เป็นตาแกงแซ่บบ่พี่น้องว่า แกงแซ่บเด้อจ้ะ เห็ดชนิดนี่ แกงแซ่บแกงนัวจ้ะ ตามมาเอากับยาย ยายเห็นอีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มันดอกน้อยก็มีแนวแท้เพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง แท้ก็แกงแซ่บคือเก่าละจ้ะ เห็นบ่จ้ะนี่ แกงหวานหวานจ้ะพี่น้อง ไผบ่เคยกินน่ะก็บ่คือว่าล่ะ ยายนั่นกินตลอดจ้ะ เห็ดชนิดนี้ แกงแซ่บแกงนัวเนาะจ้ะ เพิ่นออกตามบุงละจ้ะ ตามฮ่องจ้ะ ตามฮ่มยาง หรือฮ่มบากใหญ่ๆจ้ะ เพิ่นออกเห็ดชนิดนี้จ้ะ นี่จ้ะ เฮ็ดตะลุ้นต่อกับยายว่ายายจะได้อีกบ่เนาะจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง ตามยายมาจ้ะ ยายเห็นอีกสองดอกจ้ะ แพ็คคู่งามจ้ะพี่น้อง มาจ้ะนี่ งามบ่จ้ะ งามเนาะจ้ะ เป็นตาแกงแซ่บแฮงจ้ะพี่น้อง พ้อสองจูมจ้ะ ได้กะว่าสิบ่พ้อเพิ่นเลยจ้ะ อุ้ย หายากแฮงเห็ดปีนี้จ้ะพี่น้อง เพิ่นออกบ่คือเก่าเนาะจ้ะ นี่จ้ะ แต่ว่างามอยู่จ้ะพี่น้อง จูเพิ่นก็เป็นตาแกงแซ่บอีหลีเด้เนาะพี่น้อง เป็นตาแกงหวานเนาะ ยายว่า เพิ่นก็ออกไปเรื่อยๆ จ้ะ แต่เพิ่นออกบ่หลายจ้ะ บ่ละดอกสองดอกเนาะจ้ะพี่น้อง ค่อยเล็มค่อยไถไปจ้ะ ตามโคกขี้ดินทรายไปซั่นละจ้ะ มาจ้ะนี่ ต้นไข่จ้า สองดอกจ้ะพี่น้อง จ้า ดอกหนึ่ง โอ้ บ่ได้ซ้ำจ้า ดอกนี้เพิ่นไว้เป็นเชื้อเพิ่นจ้ะ ได้ดอกเดียวจ้ะ ยายก็สิหาอวยลงเมือเลยจ้ะ พ้อลูกเพิ่นจ้ะพี่น้อง พ้อลูกก็ลูกแล้วเนาะจ้ะ นี่จ้ะ พี่น้องเหลียวเห็นบ่จ้ะ เห็ดละโงกจ้ะ ยายจะเปิดให้เบิ่ง เห็ดละโงกเด้อน้อง นี่ เห็ดละโงกเด้อพี่ ถึงดอกน้อยก็เห็ดละโงกเนาะจ้ะ เบิ่งแน่จ้ะนี่ โอ้ย เนาะจ้ะพี่น้อง คือเป็นจังซี่ล่ะเนาะเนี่ย นี่ เข้าดงดอกหนึ่งจ้ะ แต่ว่าบานเพิ่นจ้ะพี่น้อง โอ้ ยังได้อยู่จ้ะ มันถืกฝนละจ้ะ พ้ออีกนกยูงจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ โอ้ย มาหักซ้ำจ้ะ ยายว่าคันนกยูงออกนี่จ้ะ เห็ดละโงกก็ยังสิเริ่มออกอยู่จ้ะ ออกไปเรื่อยๆ ละจ้ะ จะบ่ออกหลายเนาะจ้ะพี่น้อง เป็นนกยูงจ้ะ สรุปผลงานจ้า ยายเอ็มมาฮอดรถแล้วจ้ะ ว่าหมานบ่หมานก็มาเบิ่งนำกันเด้อจ้ะ พี่น้องป้องปายจ้ะ แต่ละมื้อละเว็นก็ยายสิไปหาคลิปอิหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะ เห็ดก็เริ่มอึดๆ อยากๆ แล้วจ้ะ ฝนตกมาจ้ะ เห็ดเขาดอกเขาดินก็บ่มีเด้อจ้ะพี่น้อง ยายบ่แนะนำให้มาหาจ้ะพี่น้อง ยายมาฮอดรถแล้วจ้ะเนี่ย ผลงานยายก็พอได้แกงอยู่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เป็นเห็ดรวมๆ จ้ะ เห็ดเผิ้ง เห็ดละโงกแหน่ เห็ดบานแหน่ เห็ดจูมแหน่เนาะจ้ะ ตาเดียวยายบ่ได้เต็มเลยจ้ะ มื้อนี้เห็นบ่จ้ะนี่ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ยายเอ็มเด้อจ้ะ พอมีกำลังใจหาคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องเบิ่งจ้ะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ละจ้า สวัสดีจ้า